ข้อ 31 โจทย์ถามว่า ฮอร์โมนใดมีบทบาทสำคัญต่อการคลอดลูกของสุนัข ข้อ 1 เอสโตรเจน 2 โปรเจสเตอโรน 3 โปรแลคติน 4 ออกซิโตซิน และ 5 วาโซเพรสซิน อันนี้ เป็นเรื่อง จำอีกแล้วเนาะ คือฮอร์โมนทุกอันน่ะมันก็ต้องจำหมดเลยแหละ น้องๆก็อย่าลืมไปทบทวนแล้วก็ท่องมาดีๆนะคะ มันเยอะมากๆเลย แบบทำสรุปเป็นลายมือตัวเองแล้วก็มาท่องอ่ะจะจำได้ดีกว่านะ โอเค ทีนี้เรามาดูกัน เอสโตรเจนคืออะไร คือฮอร์โมน เพศหญิงเนาะ ที่ควบคุม การแสดงออกของผู้หญิงอะ แบบ ที่มีหน้าอกอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือแบบกิริยาท่าทางเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย ก็คือเอสโตรเจนควบคุมเนาะ ส่วนโปรเจสเตอโรนก็คือเกี่ยวข้องกับ การ ตั้งครรภ์ ที่เป็นตัวแบบ ช่วยให้ผนังมดลูกหนาขึ้นอะไรประมาณนี้ ที่แบบเตรียมพร้อมที่จะ มีการตั้งครรภ์อะไรประมาณนี้เนาะ โปรแลคตินคือเกี่ยวข้องกับการหลั่งน้ำนม วาโซเพรสซินคือ ไปกระตุ้นการดูดน้ำกลับ ที่ collecting duct ที่ท่อที่แบบรวมของเสีย ในไตอะเนาะ ส่วนออกซิโตซินนี่ก็คือเกี่ยวข้องกับ การคลอดลูกนั่นแหละ มันค่อนข้างตรงตัว ก็คือแบบเกี่ยวข้องกับ มดลูกบีบตัว ลูกบีบตัวอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นตอบออกซิโตซินเลย ข้อนี้ก็ จำอ่ะ ตอบ ออกซิโตซินเกี่ยวข้องสำคัญ มีบทบาทสำคัญต่อการคลอดลูกของสุนัขเนาะ โอเค